วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับ การทำรายได้ในช่อง Facebook นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับ ที่ลงคลิปไปนะครับนะถึงมีคนดู จำนวนมากนะครับ แต่ก็เหรียญก็ได้น้อยนะครับ 0.1 อย่างเงี้ยครับ 0.2 ครับ แต่ว่ายอดวิวนะครับก็ได้เยอะอยู่นะครับ ยอดวิวอาจจะได้เป็นแสนนะครับ แต่ว่า สาเหตุอะไรนะครับที่ทำให้เหรียญของ Facebook ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ไขข้อปัญหานะครับสำหรับชาว Facebook สร้างรายได้นะครับวันนี้ผมก็จะมาไขปัญหานะครับสำหรับชาวFacebook นะครับที่เริ่มนะครับสร้างรายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รูปภาพนะครับFacebook นะครับคลิปสั้นนะครับคลิปยาวนะครับนะ สตอรี่นะครับนะ ทำไมนะครับหลายๆท่านนะครับทำไม ยอดวิวนะครับยอดวิวได้เยอะนะครับ แต่ทำไม ไม่ได้เหรียญเป็นเพราะอะไรนะครับนะเป็นเพราะอะไร หนึ่งนะครับการทำคลิปนะครับ เราพยายามนะครับอย่าไป ทำในลักษณะว่า ซุ่มเสี่ยงนะครับซุ่มเสี่ยงก็คือ การทำคลิปที่แบบมันซุ่มเสี่ยงแบบ เหมือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบอันตรายอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเราทำคลิปนะครับเราก็ นะครับ เราให้ทำให้เราทำนะครับโดยธรรมชาตินะครับนะโดยธรรมชาตินะครับก็ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับในคลิปตัวนั้นนะครับนะครับการทำคลิปนะครับ กดถูกใจนะครับ กดถูกใจ แล้วก็ กดแชร์นะครับนะกดถูกใจกดแชร์นะครับ หรือจะเป็นรูปต่างๆนะครับ ผมจะบอกเคล็ดลับเลยนะครับนะการที่จะ ได้เหรียญเยอะนะครับก็คือพยายามนะครับสร้าง คอนเทนต์นะครับให้คนแชร์เยอะๆนะครับเพราะว่าการแชร์นะครับมันจะเหมือนว่า มันจะดีกว่าที่กดถูกใจนะครับนะ ดีกว่านะครับ วันนี้ก็เคล็ดลับนะครับก็คือพยายามนะครับ ทำคลิปนะครับเพื่อที่จะให้เขา กดแชร์เยอะๆนะครับเพราะว่า หัวใจนะครับของการได้เหรียญเยอะๆนะครับก็อยู่ที่แชร์แล้วก็คลิปเนื้อหานะครับไม่ผิดกฎชุมชนอะไรประมาณนี้นะครับนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากนะครับนะช่วยกดถูกใจกดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะมาไขปัญหานะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เริ่มสร้างรายได้ทาง Facebook นะครับแม้กระทั่งผมนะครับที่ผมทำได้แล้วนะครับแต่ผมก็เลยเอามาแชร์ ให้ ทุกท่านนะครับได้ฟังเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วผมขอจบไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ